ก็คือเหมือนมีคนมองคนหล่อมองตลอดเวลา
สปอนเยอะมากจนถ่ายไม่ทัน
แน่นมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ devonte Men นะคะนี่ ดูค่ะ แพคเกจจิ้ง จึ้งมากนะ ไม่ซื้อยังไงไหว
อันนี้ด้วยปะ
จ้ะแม่
วิ่งไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ วิ่งไว้ด้วย แทบจะทุกอย่างเลย และนี่ค่ะทุกคน เรานั่งอยู่กับใครเอ่ย นี่คนสวยของเรานะคะ พี่อิงฟ้าค่ะ
ไลฟ์ในไหนอะไอจีหรอ
ใช่ในอินสตา
ฟิลเตอร์นี้ดีเนาะ
ดีไหม
เออ
เนียนนะ
ขอไปจิกมั่งได้ปะ
เดี๋ยวแชร์ให้ <laughs> เดี๋ยวแชร์ไปให้ สวยสะบัดเลยใช่ไหม
สวยสะบัดละ
สวยแบบนี้ก็คือมงแง่แง่เลย
อืม
<laughs> พูดแบบยายเพชรยายเตย
จอละ
เอาจอเลย อ่ะ นี่นะคะ J1T ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Daily Defense Day Cream Day Cream SPF 50 PA บวกบวกนะทุกคน
นี่มาช่วยกันซื้อของด้วยนะวันเนี้ย
ปังเลย
อืม
ใช้แล้วปังแน่เลยนะคะบอกเลย อันนั้นคืออะไร คือเล่มนี้ถูกไหม
ฮะ
แล้วที่สำคัญมีมาร์กหน้าด้วยนะคะ
โอ้ยคืออะไรอ่ะ
นี่ไงมาร์กหน้า
จริงปะ
เนี่ย
คุยดีอ่ะ
ใช่ไหม
แถมยงแถมเยอะหมด ลดนะว่าไม่ได้เลย
นี่พิงฟ้ามา ขายของ เราช่วยกันขายของ
ได้อะไรได้เหมือนกันปะ
ทุกคน ได้เหมือนกัน มันคือแบบ Daily Day Cream นะคะ นี่สำหรับผู้ชายนะ ผลิตภัณฑ์ผู้ชาย
กันแดด
คือพี่อิงฟ้ารู้สึกยังไงที่แบบว่าผลิตภัณฑ์ของผู้ชายเข้าในวงการนางงาม
มันเป็นเรื่องที่ มันเป็น first impression เนาะ
เนาะ
เราอะต้องเป็นผู้หญิงที่เราจะต้องออกมาบอกว่าเฮ้ยคุณผู้ชายยุคนี้มันเป็นยุคที่คุณต้องดูแลตัวเองแล้วมันหมดยุคที่แบบว่าจะลุยจะอะไรเงี้ยมาได้แล้วเพราะ
ใช่ อืม
first impression เวลาเราเจอผู้ชายพูดตรงๆว่าผิวหน้ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียว หรือว่าเพศที่ดูแลตัวเองเป็นพิเศษที่จะดูแลตัวเองอย่างเท่านั้น
จะล้มป้าให้ทายเอี้ยวมาเยอะมาก ขยับมะ
ขยับไหมคะ
เออขยับปะ
มาสักนิดนึง นี่เราก็คือที่สำคัญอะ คือความหล่อของพี่เคนอะ
อ่ะเดี๋ยวฉันอ่านไลน์กลุ่มให้ฉันเห็นแล้วแบบ
มันจึ้งนะทุกคน ก็คือแบบนางงามที่แบบว่าตัว Miss Grand Thailand นะคะ เราก็อยากที่จะแบบว่าสนับสนุนผู้ชายนะคะ ให้กลับมาดูแลตัวเองกันเนาะเพราะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่เนี่ย การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดเลย ไม่ได้เป็นการแบบแปลกเลยว่าอุ้ยผู้ชายทาครีมหรือทากันแดดหรือว่าทาบำรุงอะไรอย่างเงี้ยให้ดีว่ามันไม่แปลกแล้วในสมัยนี้ใช่ไหมคะพี่อิงฟ้า
อืม อืม ใช่แล้วก็
การมาร์กหน้าเนี่ย ไม่แปลก จริง อันนี้คืออยากจะบอกว่ามันไม่แปลกใช่ไหมคะ
ไม่ได้แปลกเลยบอกว่าการดูแลมันต้องแต่มันต้องเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยเพราะว่าบางทีผิวผู้ชายมันก็
อ่าใช่
sensitive เนาะถ้าเอาครีมที่ไม่ดีหรือว่าไม่ได้มาตรฐานไม่มีเขาไม่ได้รับรองความปลอดภัยเนี่ยมันก็ทำให้หน้าพังได้
อืม จริง
ถ้าตัวช่วยดีชีวิตก็ดีเคยได้ยินไหม
จริง อันนี้จริงเลย
นี่เห็น product ยังอยากใช้เองเลยพูดตรง
แล้วคือแบบของมันแบบว่าโคตรแบบ luxu เลยอะ
ๆแล้วที่สำคัญ brand ambassador เป็นแฟนพี่เอง
อุ๊ย ชาลอตร้องไห้แล้วนะ
ให้ต้องให้เหอะคนเนี้ยเขาเป็นตำนานจริงๆเป็นพระเอกในตำนานไปแล้วแล้วก็มีพี่กุลด้วย
<laughs> เพราะเขาหล่อจริง ใช่ไหม อืม ทุกคนอะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่กุลก็มาเนี่ย
ทุกคนก็คือแบบว่ามาปุ๊บเราก็ใจฟูกันเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาดูแลตัวเองกันแบบหล่อมาก เพราะว่าเขาใช้อะไรคะ
หล่อสะบัด